บล็อกกระแทกไร้สายขนาด หนึ่งพัน นิวตันเมตรครับ แรงไขออกสูงสุดถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตร แรงไขเข้าสูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับผมเพื่อนๆครับ ใช้ดีจริงเราก็บอกต่อ อันไหนไม่ดีเราก็บอกผ่านครับผม ดีไซน์คุ้นๆนะครับ โรงงาน Canlidi เองเนี่ยนะฮะทำ โอ อี เอ็ม ให้กับหลายๆแบรนด์ชั้นนำคือผู้ผลิตเป็นของจีนโดยตรงนะครับ เป็นจีนเกรด A คือเป็นจีนที่เป็นว่าสินค้าได้คุณภาพ Canlidi เองได้ออกมาทำตลาดขายเหมือนกันนะครับ บริการหลังการขายสามารถ เคลมได้ง่ายนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น brushless มอเตอร์นะครับ ตัวหัวเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งทับสองหรือว่าสี่หุนนะครับ ครึ่งนิ้วนะฮะ นี่นะครับ เป็นรุ่น CR-W หนึ่งพัน นะครับ แรงสูงสุด หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะครับ ยี่ห้อ Canlidi นะครับ รอบ speed สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ นี่ดีไซน์จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ด้านบนนี้สามารถคล้องสายนะครับ คล้องสายสะพายได้ แขวนได้อะไรได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้แรงบิดค่อนข้างสูง น้ำหนักตัวค่อนข้างหนักนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองกิโลนะครับ แล้วก็ โหมดปรับนะครับ จะมีตัวนี้ ไขเข้านะครับ จะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ไขออกจะมี สาม โหมดนะครับ ไขออกก็คือโหมดเบา โหมดแรง และโหมดที่สาม โหมดสุดท้ายก็คือโหมดแรงนะครับ แต่มีระบบป้องกันน็อตตกนั่นเอง ไฟจะอยู่ด้านบนตัวนี้นะฮะ ส่วนแบตตัวนี้ผมซื้อแยกมานะครับ ตัวบล็อกผมซื้อตัวเปล่ามา ตัวแบตตัวนี้เป็น สิบห้า เซลล์รุ่นใหม่นะครับ C rate อยู่ที่ สาม ซี นะครับ Capacity เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบตเซลล์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เพียงพอต่อบล็อกตัวนี้อย่างแน่นอน บล็อกตัวนี้กินกระแสนะครับ เพราะว่าเป็นบล็อกตัวใหญ่ หนึ่งพัน นิวตันเมตร กินแน่นอน แต่ออกแน่นอนใช้ได้ยัน หกร้อย ไฟจะอยู่ด้านล่างนะครับ ลองดู เห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมปิดไฟตัวนี้ก่อน โหมดตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีรูปแบตนะครับ แต่สามารถเช็คแบตได้ที่ตัวนี้เหมือนกันนะครับ สินค้าจะส่งมาจากเชียงใหม่นะครับ สต็อกอยู่ที่เชียงใหม่ ตัวนี้มีแบตมาแค่สามขีดนะครับ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวผมต้องชาร์จเพิ่มนะฮะ ตัวโหมดการใช้งานนะครับ มีโหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม ตรงนี้นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม อ่า หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ ผมให้ฟังเสียงนะครับ เบอร์หนึ่ง นะครับ โหมดสอง นะครับ โหมดสามนะครับ แรงเลยทีเดียว ไขออกเบอร์หนึ่งนะครับ ไขออกโหมดสองหรือเบอร์สองนะครับ โคตรแรงครับ โหมดป้องกัน น็อตตกนะครับ ดูนะครับ ดูที่นิ้วผมนะครับ จะหยุดนะครับ ถ้าเครื่องไม่มีโหลดเนี่ย มันจะเปิดนิดเดียวแล้วมันก็จะหยุดเลยนะครับ แบตมีสามขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดน็อตล้อรถ ทีนี้ผมจะเทียบกับตัวนี้อีกตัวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นงาน สาม เอ ครับผม ตัวนี้แรงบิดสูงสุดที่เขาเคลมบอกว่าคลายน็อตนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับเพื่อนๆครับ อย่างนี้จะไม่ได้เขียนนะครับ ในคู่มือก็จะไม่มีนะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ จะไม่ได้เขียนไว้เป็น Makita รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตที่มากับเขานะครับ เป็น สิบ เซลล์นะครับ Makita นะฮะ สองพัน มิลลิแอม สิบ เซลล์ก็ สี่พัน มิลลิแอมหรือ สี่ แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเทียบให้ดูนะครับ ว่าระหว่างเจ้า Makita ตัวนี้กับ Canlidi หนึ่งพัน นิวตัน ใครจะเอาน็อตล้อหลังของผมออกมาดูกันครับ มาลองเจ้า Makita ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ แรงบิดขันออกขันคลายนะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แล้วเราลองมาดูกันนะครับ ว่าจะถอดน็อตล้อของเราออกกันไหม ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ตัวนี้ไปร้านยางมาปะยางเขายิงบล็อกลมมายังไม่เคยไขออกนะครับ ไม่เคยใช้ประแจด้ามขันแข็งไขออก หรือว่าเจอการไขมาก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะไขออกที่ระดับแรงสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ลองดูนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนับวินะครับ ผมจะยิงครั้งละไม่เกินห้าวินะครับ เพื่อป้องกันบล็อกไหม้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ออกนะครับ ครั้งที่สอง เอาแค่สามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สรุปคือไม่ออกนะครับ ตัวนี้ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ลองไขเข้ากระแทกไปนิดนึงเพื่อให้สนิมมันหลุด เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เป็นเบอร์สองสูงสุดเลยนะหนึ่ง สอง ไม่ออกครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่ออก โอเค เรามาดูตัวนี้เหมือนกัน ตัวที่สองนะครับ เพราะตัวนี้โดนบล็อกลมมายังไม่เคยยิงออกเลยนะครับ แบตเต็มนะครับ ตัวนี้บอกก่อนแบตเต็ม แบตเต็ม เพื่อนๆลองดูแบตเต็มนะ ไม่รู้เห็นไหมแบตเต็มนะครับ หนึ่ง สอง ไม่ขยับครับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเจ้า Canlidi ตัวพันนิวตันเมตรของเรากันนะครับ น็อตสองตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้ผมจะใช้เบอร์สองในการไขออกนะครับ ลองดู แบตมีแค่สามขีดนะครับ ได้มายังไม่ได้ชาร์จนะครับ ตัวนี้แบต เรามาลองดูกันนะครับ ลองดูความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน นิวตันเมตรในการขันคลาย ไปครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง นะครับ ออกอย่างง่ายดายออกแล้วนะ ออกแล้วนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ผมจะลองไขออกที่ระดับเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วมาลองดูกันว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะตัวนี้เบอร์หนึ่งนะครับ ลองดูแบบแรงบิดเบาๆดูหนึ่งสอง อ่ะไม่ออกเหมือนกัน ลองใช้เบอร์สองเลยเพราะว่าแรงบิดเบอร์หนึ่งมันอาจจะน้อยไปหนึ่งสอง แน่นครับตัวนี้ ไม่ออกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเพราะอะไรมันถึง ไม่ออกนะครับ ใช้ด้ามแข็งหัวดูก่อนนะครับ ยาวยี่สิบสี่นิ้วนะครับ เพราะตัวนี้โดนบล็อกลมตัวใหญ่มาด้วยนะครับเพื่อนๆ น็อตเป็นสนิมเพื่อนๆไม่ออกเลย อ่ะทีนี้ผมเอาด้ามแข็งคลายมาหน่อยแล้วนะเดี๋ยวผมเอา Canlidi มายิงใช้โหมดป้องกันน็อตตกน็อตตกนะครับเพื่อนๆหนึ่งสอง ออกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะระดับ หนึ่งพัน นิวตันเมตรก็ยังเอาไม่อยู่แสดงว่าตัวนี้นะครับ หนึ่งน็อตเป็นสนิมสองโดนบล็อกลมตัวใหญ่มากๆที่ยิงเข้ามานะครับ มันเลยทำให้ไม่ออกเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะมีด้ามขันแข็งนะครับ ประแจพวกนี้นะครับ โหนมันลงมานิดนึงก่อนนิดเดียวไม่ต้องใช้แรงเยอะให้มันขยับนิดนึง แล้วเพื่อนๆค่อยเอาบล็อกยิงเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาประแจปอนไล่อีกทีนะแล้วเรามาดูน็อตตัวนี้กันว่าจะออกไหม ผมใช้ที่ เบอร์สองมาเลยนะครับเบอร์แรงสูงสุดในการขันคลายนะครับ ตัวนี้บล็อกดึงกระแสค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับหัวบล็อกร้อนหนึ่งสอง สบายครับ เนื่องด้วยน็อตตัวนี้เป็นน็อตที่ว่าเป็นน็อตกันขโมยนะครับมันจะแน่นมากแน่นกว่าปกตินะครับเพราะว่าเป็นน็อตกันขโมยด้วยแล้วก็ออกยากมากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ผมจะลองแค่เบอร์หนึ่งดูแล้วกันนะเพื่อนๆ นี่ครับเบอร์หนึ่ง การขันคลาย หนึ่งสอง เบอร์หนึ่งก็เพียงพอแล้วครับในการขันออก สี่ตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับไม่เคยเอาออกเหมือนกันโดนบล็อกลมอัดมานะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยค่อนข้างยากสำหรับน็อตตัวที่เป็นน็อตกันขโมยนะฮะ มี ตัวด้ามแข็งไว้โหนลงมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าระดับ หนึ่งพัน นิวตันเมตรขันคลายไม่ออกเนี่ยต้องเป็นบล็อกใหญ่แล้วขนาดหนึ่งนิ้วหรือไม่ก็สามส่วนสี่นิ้วนะครับ ต้องเป็นบล็อกตัวนั้นที่แรงบิดระดับ หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตร หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันเมตรหรือ สองพัน นิวตันเมตรขึ้นไปนะครับประมาณนั้นเลย โอเค เดี๋ยวผมค่อยเอาประจาปอนมาไล่นะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ